อ่าไม่เอาลูกนี้บ่เอาลูกนี้ยัวเยียเลยโอ้ยแต่ละตัว หลังแมวน้อยตัวยังกัดบุ โอ้ต้องรักษาอย่างดีต้องรักษาอย่างดีแต่ละตัวแต่ละตัว มีตั้งหลายตัว จะถือตัวเดียวเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังมาเนาะ ต้องรักษาอย่างดีค่ะขาเชื่ออย่างดี จอมร้อยสองแม่นี่จอมร้อยลูก จอมร้อยลูกจอมร้อยลูก จอมร้อยลูกค่ะร้อยลูก
ดีค่ะย้ายแมวแล้วแมวหลายตัวฮ้อนอยู่ข้างในมาอยู่ข้างนอกหมดแล้วจ้า เออแมวน้อยแมวน้อย บีซี่อย่าลูกอย่าอย่าคาบลูกเพิ่นสิคาบลูกนี้เลย สวัสดีค่ะ แมวน้อย น่าฮักบ่ค่ะอุ้ย น่าฮักเถอะค่ะโอ้โห น่าฮักเถอะค่ะ หนูเป็นตัวเมียค่ะ เอ้ย สลิดค่ะ ตัวผู้โอ้โหเมียผู้เมียอย่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้ย น่าฮักบ่ค่ะน่าฮักบ่ค่ะ น่าฮักบ่ค่ะเนี่ย ถ่ายรูปลูกโอ้ถ่ายเร็ว ไหนดูดูลูกอ่ะ ไอ้หนูหนูหนูอย่าออกมาค่ะอย่าออกมา อย่าออกมาค่ะอย่าออกมาค่ะอยู่กับแม่ค่ะ อยู่กับแม่ค่ะอยู่กับแม่ ว้ายแมวน้อยยัวเยียยัวเยียสามแม่ด้วยค่ะสามแม่ เห็นได้ แม่ต้องหยิบแม่บีแม่ซี่ สามแม่อย่าคาบลูกไปลูกอย่าคาบลูกไป เลี้ยงน้ำกันตรงนี้ อย่าคาบลูกไปลูกนะ แม่บีโอ้แม่บีเหนื่อยค่ะแม่บีเหนื่อยเหนื่อย โอ้ยแมวน้อยเป็นแผลถือหยังกัดไม่รู้จ้าโอ้แต่เล็กตัว ต้องรักษาอย่างดีเป็นพิเศษ สลิดน้อยต้องรักษาเป็นพิเศษ เป็นพิเศษเป็นพิเศษ ต้องรักษาเป็นพิเศษ อะไรแหละบีซีคุณแล้ว มองไม่เพิ่นมองไม่เพิ่น ไอ้ ยา มองไม่เพิ่นจ้ามองไม่เพิ่น มันห่อนแล้วข้างใน แฝดแฝดสามแฝดสี่โอ้โหแฝดสามแฝดสี่จ้ะ มามามาแฝดสามแฝดสี่ลูก อุ้ย แพนด้าสามแพนด้าสี่ แพนด้าสามแพนด้าสี่ แพนด้าแพนด้า แพนด้าแพนด้าสามแพนด้าสี่ หนึ่งสองสามสี่แพนด้า แพนด้า แพนด้าไว้นี่ดูแพนด้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เย้แพนด้าสี่จ้าแพนด้าสี่ว้าว เอาแพนด้าค่ะแพนด้า ว่าเอาลูกว่าเอา ว่าตกเลยลูกบ่ แพนด้าจ้าแพนด้า ไอ้หือ แมวสามสีหลายแล้วจ้า แม่ใดแม่บีแม่ซี แม่ท้องหยิบ ท้องหยิบบีซีโอ้บ่ขาบลูกลูกบ่ขาบลูกปล่อยปล่อยลูกปล่อย ลูกที่อยู่กับแม่บีลูก บ่ขาบลูกหนีลูก บ่ขาบลูกหนีบ่ขาบลูกหนีบ่ขาบลูกบ่ขาบ บ่ขาบลูกหนีลูก บ่ลูกที่อยู่กับแม่ซี่แม่บีอยู่เนี่ย ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาลูกหนีไม่เอาลูกหนี ไม่เอาลูกหนี ทองหยิบบ่เอาบ่เอา บีซีอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน ไม่เอาลูกหนีไม่เอาลูกหนี นะ อ่าไม่เอาลูกหนีไม่เอาลูกหนีเลี้ยงด้วยกันเลี้ยงด้วยกัน บ่ต้องคาบลูกลูกบ่ต้องคาบลูก บ่ต้องคาบลูกหนีบ่ต้องคาบลูกหนีบ่ว่าบ่คาบบ่คาบ ไปเลี้ยงน้ำกันเลี้ยงน้ำกัน จอบก็สิร้อยคาบลูกนี้ร้อยสิร้อยร้อยร้อย จอบก็สิร้อยคาบลูกนี้ จอบก็สิคาบลูกนี้ ไป แล้ว
Everybody shake it, baby.
ไปแล้ว คาบลูกนี้แล้ว เออถือแม่นี่กับแม่บุญรอด จอบก็สิคาบลูกนี้อ่ะ จอบก็สิ คาบลูกนี้ลูกอยู่ในนี้เด้อ
Everybody shake it, baby.
เอาลูกมาไว้ได้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาลูกจอบที่เอาไป จอบก็สิมาคาบลูกนี้ใส่บ่ได้ เนาะ เนาะ เจ้าขา ไอ้บัวทอง เจ้าขาบัวทอง เบิ่งลูกใส่กันนะ เจ้าขาบัวทอง ไอ้บัวทองเบิ่งเบิ่งคาบลูกมาคาบลูกมาก่อน คาบลูกมาคาบลูกมาโอ้ ยายาลูกยา คาบลูกมาลูกมาคาบลูกมา เอาลูกไปไว้เอาลูกไป ไว้
Everybody shake it, baby.
เอาลูกไปไว้เนาะ บีซี่เนาะ เอาละค่ะ เอามาคาบลูกแล้วซ้ำนี่ละจ้ะ ไปเอาลูกเพิ่นเอาไว้ก่อนจอบคาบลูกนี้
เจ้าขา เจ้าขาหนีความวุ่นวายมาอยู่ในนี่ <laughs> เพิ่นบ่มีลูก อัน แม่เพิ่นห่วงลูกเลยเจ้าขาหนีความวุ่นวายมาอยู่ในนี่ค่ะ โอ้ยว่าแต่ละตัวเนี่ยปีกวิเวกค่ะปีกวิเวกเจ้าขา เจ้าขา สุดสวยลูกสุดสวย เจ้าขาลูกมาอยู่อย่างในนี้มันแคบ โอ้ยมันฮ้อนเด้พี่น้อง โอ้ยเจ้าขา เจ้าขาโอ้ยสวย